Penampakan.
Asli pocong.
Penampakan.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผีรวมถึงวิญญาณ ในบางศาสนานะครับ มีอยู่บนโลกใบนี้ คลิปนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้เพื่อนๆขนลุก กับการเจอสิ่งที่มีชื่อเรียกกันว่า สิ่งลี้ลับจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจเป็นสิ่งเดียวกันกับสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ บางเหตุการณ์ในวันนี้ก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก ได้กลายเป็นไวรัลเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบนอินเทอร์เน็ต ตามโลกโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตาม ก่อนดูขอแค่คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับเหตุการณ์ที่หนึ่งนี้ ซึ่งน่าตกใจมาก ในขณะที่คนกลุ่มหนึ่ง พยายามช่วยรถบรรทุก ผ่านถนนดินเป็นหลุม ก่อนที่รถบรรทุกคันนี้จะติดโคลน และข้างซ้ายเขาถ่ายติดร่างใครบางคน ที่ไม่เหมือนคนปกติ ลองดูดีๆนะครับเห็นชัดหรือไม่ ตามที่มีลูกศรชี้ไปครับ เหมือนร่างของผู้หญิงผมยาวครึ่งตัว ผิวซีด ยืนอยู่ไม่ไกลกับรถ ลักษณะยืนมองคนในเหตุการณ์ และที่น่ากลัวก็คือครับ ในเหตุการณ์จุดนั้น ไม่มีใครสังเกตเห็นแม้แต่คนเดียว ซึ่งน่าขนลุกมากครับ เพื่อนๆล่ะ คิดว่ามันคืออะไร ผีจริงๆงั้นหรือ โดยถ้าทำการปรับสีของภาพ ลองดูนะครับ ชัดเจนจนเห็นหน้าประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียว สำหรับเหตุการณ์นี้ คิดว่ามันคืออะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย เหตุการณ์ที่สอง ร่างลอยกลางถนน ในเวลากลาง คืน
Apa yang tu na tupang?
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวในประเทศมาเลเซีย ขณะขับรถคนเดียวในเวลา กลางคืน
Apa yang tu na tupang?
ผ่านถนนเส้นหนึ่ง อยู่เลนซ้าย อยู่ดีๆรถ หยุด
Apa yang tu na tupang?
จอดเอง คล้ายมีสิ่งที่บันดาลใจไม่ให้ไปต่อ และจังหวะนั้นเอง ก่อนที่เธอจะเหลือบไปเห็นตรงหน้ากระโปรงรถช่วงขาของอะไรบางอย่างห้อยอยู่ หญิงสาวหยิบโทรศัพท์ติดต่อขอความช่วยเหลือโดยด่วน
Apa yang tu na tupang?
เหตุการณ์ไม่คาดฝันดังกล่าว ซึ่งทำให้เธอหวาดกลัวมากอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว ซึ่งดูน่ากลัวด้วยครับ จนหญิงสาวตกใจมาก รีบติดต่อขอความช่วยเหลือ และทำให้คลิปสิ้นสุดลงแค่สั้นๆ โดยก็ทราบกันว่าเธอปลอดภัยดีแล้ว เธอไม่สามารถอธิบายได้มันคืออะไร ซึ่งในจังหวะเดียวกันกับที่เธอหนีไปอยู่ที่เบาะหลังด้วยความหวาดกลัว และปรากฏว่าสิ่งที่เห็นดังกล่าวนะครับ ในจังหวะนั้น มันได้หายไป บางคนก็ว่าเป็นสิ่งลี้ลับอย่างแน่นอน ซึ่งยังคงเป็นปริศนาต่อไปครับ เพื่อนๆล่ะคิดว่ามันคืออะไร นักตกปลา ถึงกับตกใจแทบเป็นลม ชายคนนี้นะครับถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบตกปลาเป็นอย่างมาก โดยมีคลิปมากมายใน ติ๊กต็อก เป็นประจำเกี่ยวกับการตกปลา ลงบน ติ๊กต็อก โดยที่เขาไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์น่ากลัวนี้ ซึ่งขณะถ่ายคลิปดูบรรยากาศบริเวณที่ที่เขาตกปลาอยู่ และมีสิ่งที่น่ากลัวโผล่ คือเข้ตัวใหญ่ มันขึ้นมาหายใจ ตรงจุดที่เขาอยู่พอดี เจอแบบนี้ ซึ่งหลอนมากครับ ชายคนงานคนนี้เห็นอะไรบางอย่างเป็นปริศนา เหตุการณ์นี้จะดูคล้ายกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับคนไทยก่อนหน้านี้ โดยว่ากันว่าเห็นผี แล้วช็อกหงายหลังไปเลย เกือบเอาชีวิตไม่รอด เกือบถูกนำพาตัวไปโรงพยาบาล และเกือบเหมือนกันเลยกับเหตุการณ์นี้ โดยเหตุการณ์น่ากลัวนี้นะครับ เหมือนเป๊ะกันเลยทีเดียวกับเหตุการณ์ที่ไทย น่าจะเกิดกับคนอินเดีย และจากนั้นในเวลาต่อมานี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขา ซึ่งห้าวันก่อน โดยแรกๆเป็นฉากที่ชายคนนั้นมีท่าทีแปลกๆ พยายามไล่บางสิ่งที่เขาเห็น และเป็นปริศนาว่าคืออะไรในกล้องวงจรปิดนะครับ ไม่มีอะไรอยู่บริเวณนั้นนอกจากตัวเขา และถังน้ำที่ใส่น้ำ คล้ายกับว่าเขาวูบ หลังจากเห็นบางสิ่งที่กล้องจับไม่ได้กล้องจับไม่ได้เลย ก่อนที่เพื่อนเขาจะมาเห็นและช่วยกันปฐมพยาบาลให้ คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา โดยคนที่โดนว่ากันว่ากลับจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ได้เลย ว่าตนได้เห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งมีหลายๆคนที่เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้เห็นผี เพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไร บ้างก็เชื่อว่ามาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ เลยอาจจะเห็นภาพหลอนเข้ามาในหัว อย่างไรก็ตาม ก็ควรตัดสินกันเองนะครับว่า ชายคนนี้เขาเห็นอะไร อาจจะเห็นผีจริงๆก็เป็นได้เหตุการณ์นี้เป็นชาวมาเลเซียครับ โดยรายละเอียดเขาอธิบายว่า ชาวบ้านคนนี้เห็นผี ซึ่งคลิปนี้แสดงให้เห็นว่า เหล่าผู้คนยืนดูอะไรบางอย่าง เป็นร่างร่างหนึ่ง มาอยู่หน้าบ้านในเวลากลางคืน รายล้อมไปด้วยผู้คนจากในบ้านพากันออกมาชมดูด้วยความแปลกใจ บางคนก็ตกใจ เหมือนเป็นตุ๊กตาที่ถูกแขวนเอาไว้ บางคนก็ว่าเป็นตุ๊กตาที่ถูกใครบางคนนำมาแขวนไว้ เป็นการแก้แค้นในมุมที่แบบไม่ต้องมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยว
Penampakan.
ซึ่งก็ยังไม่มีข้อมูลมากนักว่ามันเกิดอะไรขึ้น และถ้าคือการแก้แค้นจริงๆ ดีใจแทนครับเพื่อนๆ และไม่ต้องถึงกับทำร้ายร่างกายกัน มีเรื่องไม่พอใจเข้ามาปรับความเข้าใจคุยกันดีกว่า เป็นมิตรกับทุกคนโลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นเยอะ เพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไร อย่างไรก็ดี คลิปนี้ไม่มีข้อมูลมากนักนะครับ
Penampakan.
คิดว่ามันคืออะไร และสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์